สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่สนามธนบุรีสเตเดียม กับการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ THAI LEAGUE 3 รอบแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม 4 วันนี้สโมสร Thonburi United ต้อนรับการมาเยือนของสโมสรสงขลา FC วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมครับชมเกมการแข่งขัน THAI LEAGUE 3 รอบแชมเปี้ยนลีกครับ ธนบุรียูไนเต็ดเปิดสนามธนบุรีสเตเดียมรับการมาเยือนกับสงขลา FC ครับ เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ เห็นหัวเห็นก้อยแน่นอนครับเลกที่ 2 แล้วครับสำหรับแชมเปี้ยนลีกครับ คิกออฟเริ่มเกมครับ สาดยาวๆครับขึ้นมาได้ขึ้นเต็มหัวครับคุณอนนท์เผาทองโขกแปะมาตรงนี้ดึงบอลเล่นได้อันวา โขกย้อนกลับมาแม่ บอลหาสราวุธบุญรอดครับสูงเอาเรื่องเลยครับ แล้วมาตรงนี้ครับแม่เอาแล้วไหลมาตรงนี้ไหลมาจตุรงค์แม่ขวางมาแล้วตบกลับแปะมาแล้วโอ้โห เสียดายเลยอะครับ เนี่ยครับอันวาครับ อันวาอาลีมาม่าครับ ลิซาโซถ่ายมาให้ครับเนี่ยครับอันวาพยายามถ่ายออกมาก่อนนะครับ แล้วก็สนั่นตบมาให้อันวาแปะ แหมโดน ค่อยๆคืน สุรเดชโอ้ขึงนะครับช่วงขึงของ Thonburi United สุรัตน์มาเกี่ยวเหนียวได้สุรัตน์สุริยฉายตรงนี้ปิยพงษ์อัดเต็มที่เลยครับติดบล็อกครับเอาแล้วครับ สงขลาจะทำเกมลุกบ้างครับโจนาธานเบรโดแปะมาหาลามิโอลิซาโซหนีศิลกรได้ครับมีกิติพงศ์คอยประคอง แต่ตัวตัดฉีกเนี่ยโอ้ลายนี้เนี่ยมันไม่ล้ำด้วยหรือเปล่า 1-0 เลยครับแม่ เอาแล้วครับ1-0ครับ ต้องมาดูเกมรับครับคนทำประตูอันวาอาลีมามะครับ แม่ แม่ สงขลา FC ก็เฮกันเลยอะครับ ทำประตูได้ครับอันวาอาลีมามะครับ น่าจะเซลฟี่กันหน่อยครับสำหรับอันวาอาลีมามะครับ อายุ 24 ปีเท่านั้นครับเนี่ยครับเดี๋ยวต้องมาดูครับ ตัวหลอกเนี่ย มันตบข้างหลังเนี่ยมันแหม่ลายนี้มันดูไม่ชัดครับ เดี๋ยวดูช็อตลาม่าครับ จังหวะตบ หลังเนี่ยมัน มาแล้วตรงนี้มันหายไปเลยอะครับมาเอาเวครับ ลาเมโรซาโซ หนีศิลกรได้อีกครับลิซาโซตบด้วยสายมาเบอร์นาโดยกมาไกลๆโล่งๆบอลเล่เล่ 2-0 เลยครับ โอ้โห แม่2-0เลยครับ ตัวไกลๆครับ โอ้เฮเลยอะครับแม่น่าจะเป็นชาญชนครับ ชาขอให้เป็นสนั่นครับแม่ผมนี่หลงสนั่นกับทาง ชาญชนสนั่นสมลาครับ ทำประตูได้ครับสนั่นครับ บวกประตูที่2ได้ครับ เนี่ยครับศิลกรเอาเลียโซ่ไม่อยู่แล้วเตะติดมาโจนาธานโยนมาคมๆแล้วดูแปะที โอ้โหสนั่นสมลาครับ ลายนี้คือเข้าไปแล้วครับ แล้วเนี่ยมันติด กิติพงศ์ไปก่อนนะครับแล้วยกมา อีกทีนึงเนี่ย โอ้โหได้ไหมครับช่วงท้ายๆแล้วครับ ปิยพงศ์พุทธศิลป์มองนาฬิกาแล้วครับ อาจารย์พนุมาตรโพสมันครับ แล้วอู้ นั่นแหละครับจบเกมพุทธศิลป์อาจารย์พนุมาตรพันสโมครับ จบครึ่งเวลาแรกครับสงขลา FC ครับได้ ขึ้นนำ Thonburi United 2-0ครับและภาพจับมาที่คนนี้ครับอับดุลฮาฟิดนิบูครับ แล้วจบมาตรงนี้ยานทัศน์ทองยานทัศน์วรรณทองตบมาสุรัตน์ครับสุรัตน์หนีโหขาตายครับสุรัตน์สายสุรัตน์ลองปั่นมาเรียบร้อยเลยครับสุรัตน์สุริยฉายครับโอ้โหเนี่ยครับ แผงฤทธิ์แล้วครับ มาโอ้โหสุรัตน์ครับ โหดเหลือเกินครับ อดีตนักเตะฐานบกฤดูกาลที่แล้วครับมาเอาแล้วครับเรียกเสียงเฮจากฝั่งเพชรเกษม110ได้สำเร็จครับ Thonburi United 3 นาทีเท่านั้นตามตีไข่แตกนี้ได้แล้วครับโอ้โห แม่เอามาดูครับสุรัตน์หนีตรงนี้เนี่ย ดูดิหลังหักเลยอะครับ เนี่ยครับโอ้โหหลังหักเลยครับแล้วซ้ายของสุรัตน์ปั่นหายเข้าไปผ่านมือของสรวัตรโพสมันครับยาเท่าทองเนี่ยครับลงมาเปลี่ยนเกมอีกแล้วครับสำหรับยานทัศน์วรรณทองครับ เนี่ยครับหนีมาแล้วซ้ายหายไปเลยครับ หายไปที่ตาข่ายครับโอ้โหทำได้ครับ มาดูมุมนี้ครับโอ้โหหนีทาง <laughs> แม่หนี มูฮัมหมัดอาเวครับยานทัศน์วรรณทองครับ ยานทัศน์วรรณทองแปะมาตรงนี้ปิยพงษ์ควบมาได้ ทะลุมาสุรัตน์สุริยฉายสุรัตน์สุริยฉายยิงแล้วเรียบร้อยครับ2-2ครับสุรัตน์สุริยฉายครับโบ2ประตูครับพี่อ่ำครับโอ้ ดีใจเลยครับโอ้แม่โอ้ สุรัตน์สุริยฉายครับ แม่เห็นหัวขาวเนี่ย เป็นทางนาราทิพย์เครือรัญญาครับสุรัตน์ฮีโร่ของสโมสรครับ โอ้โห เนี่ยครับแฟนบอลค่า12ครับโอ้โห เอาครับ ภาพจับมาที่โค้ชเพชรครับ นี่ก็ ต้องมาดูครับ สุรัตน์โค้ชจับมือโค้ชหน่อยครับแหมมาตัดมาหน่อยครับ ปิยพงษ์เนี่ยฉลาดเก็บมาได้แล้วสุรัตน์เนี่ยวิ่งตัดหลังมาแล้วครับลายนี้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วตบมาหายไปเลยครับโอ้โหหลุดมาแบบนี้ครับ ปิยพงษ์เอซิสครับ สุรัตน์อีกแล้วครับ บวกประตูได้ครับโอ้โหเอากลับมาสู่เกมทั้งคู่ครับ มันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วแหมอันนี้เอาตัวรอดพิงพักหนีมาได้ครับสงขลา FC ก็ต้องดูเกมลุกของสงขลาด้วยครับเนี่ยครับโจนาธานเบอร์นาโด ไม่เข้าโอ้โห แม่โอ้โห ใจหายวาบกันหมดนะครับโจนาธานเบอร์นาโดครับ ดูจังหวะนี้ครับ น่าจะจัตุรงค์สไลด์กวาดพลาดตรงนี้มาแล้วมันหลุดเลยครับออกมานึกว่าโอ้โหมันถากเสานิดเดียวครับ นี่ดีไม่ชนเสาครับเพราะว่าชนเสาเนี่ยบอลมันเด้งออกมาแล้วตรงนั้นน่าจะมีรามิโอลิซาโซรออยู่ด้วยครับ แหมมัน แล้วมาตรงนี้ครับ ได้ปีกแล้วอันวาหรือเปล่าไปแล้วครับสปีดมาแล้วตัวประคองมีกิตติพงษ์หนีกิตติพงษ์มาได้1ดอกหนึ่งแล้วหลุดดอกนี้สุกรีอีแต้ติดเซฟภัทรพงษ์เพชรจรูนครับ โอ้โห มาได้ยังไงครับ เกมรับครับ โอ้ภัทรพงษ์จรูนเนี่ย เกมนี้ก็โชว์เซฟเลยครับ บอลไม่ได้หนีตัวด้วยครับเหมือนมุมมันมีสุกีแต่ เลือกยิงยัด แรงๆเข้าแสกหน้าแต่ ภัทรพงษ์เพชรจรูนเนี่ยเซฟไว้ได้ครับดูลูกนี้ทำได้ดีแล้วครับ โอ้โห แม่เป็นทางพรเทพครับ พรเทพหนีมาแล้วดูปัดอย่างนี้ครับโอ้โห แล้วอีกทีหนึ่งโคกันออกมา ต้องมาดูแถว2ของสงขลา FC ได้โยนได้วัดมาตัวไกลๆโจนาธานเบอร์โดโขกมาแล้วครับ 3-2 จนได้ครับ สงขลา FC แซงครับ เอาเข้าไปขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับเอาโหมาแล้วครับสงขลา มันจริงๆครับคู่นี้ครับ แหมเกมคู่นี้นี่มันสุดยอดครับ คุณภาพ5ดาวโจนาธานเบอร์โดเนี่ย โมงมาให้ทาง ชาญชนจอมเกาะครับ ชาญชนจอมเกาะยิงเข้าไปครับ เอาแล้วครับมาอีกแล้วครับชาญชนจอมเกาะครับ 3-2 ครับขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งของสงขลา FC ครับ แหมมาดูตรงนี้ครับ จะดูคนโยนเนี่ยโอ้โหโยน แบบนี้มาเลยครับแล้วโจนาธานเนี่ยโขกตั้งให้เพื่อนบ่อยๆแบบนี้อยู่แล้วแล้ว เนี่ยครับชาญชนครับโขกเต็มหัวครับแต่เนี่ยอดีตทีมชาติ ขอเป็นอดีตชุดชลบุรี FC ครับ แล้วอ่ะไหลมาสุรัตน์อีกแล้วสุรัตน์อีกแล้วสุรัตน์อีกแล้วชี้มาแม่นราธิปเคลื่อนยาครับ นราธิปหลอก แปะมาแถว2ยาทองทองยิงติด แฮนด์บอลอีกครับโอ้โห สุทธิพงศ์ครับสุทธิพงศ์ยายฝ้ายเล่นมา แล้วลองโอ้โหอีกแล้วได้ทุบมา ตรงนี้อ่ะ โอ้โหแม่อยู่ในลายล้ำหน้า แกก็ไม่กล้าเล่นครับ ตกเมื่อวานนี้ครับเห็นว่าตกประมาณ4 ชั่วโมงครับ จ่ายไม่ดีตัดตรงนี้มาครับแล้วเวลาเนี่ยมันหมดแล้วครับ แล้วพุทธศิลป์แล้วเคลียร์ศาสตร์ ไม่ดีครับแบบนี้ครับศิลกร แล้วเวลา timing หมดแล้วครับ และนั่นแหละครับหมดเวลาการแข่งขันครับ Thonburi United ครับเปิดบ้านแพ้กับสงขลา FC ไป2-3 ครับ